สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ นี่ รีวิวแม่งทุกอย่างครับ สั่งมา รอ เกือบเดือนได้มั้ง โคตรนานน่ะ ที่เดิมครับ ประเทศจีน มันคือน้ำยาเคลือบไม้ธรรมชาติ เดี๋ยวให้ดูครับ ไม่แพงหรอก แต่แม่งรอโคตรนานเลย พอของมาส่งนี่ผมลืมเลยว่าสั่งอะไรไปวะเนี่ย จำไม่ได้เลย นี่ 49 บาทเนี่ย มีฟองน้ำ ถ้า 45 ไม่มีฟองน้ำ คะแนนก็ดีนะ ดาวเยอะ เดี๋ยวลองเช็ดดูครับว่ามันจะเงา หรือเปล่า เขียนไว้ว่าน้ำยาเคลือบไม้ธรรมชาติ แบบดั้งเดิม เดี๋ยวลองดู สีไม้มันจะชัดขึ้นนะมั้ง ยี่ห้อเดียวเลยนี่หว่าเนี่ย เป็นขี้ผึ้ง น่าจะเงานะ เดี๋ยวลองแกะดูดิ กลิ่นเป็นไง จะระเบิดไหมเนี่ย กลิ่นมันก็เหมือนผึ้งนะ เหมือนไอ้เนี่ย เหมือนรังผึ้งอ่ะ คล้ายๆ เหมือนมีกากเพชรอยู่ข้างในด้วย มันเลื่อมๆ เดี๋ยวลองเอาไปถูกับโต๊ะไม้ดู เฮ้ย ไม่ใช่โต๊ะ เป็นชั้นวาง เดี๋ยวย้ายกล้องก่อนครับ มา เดี๋ยวลองดู จะได้เรื่องหรือเปล่า มันเหมือนขี้ผึ้งเลยอ่ะ มันเป็นก้อนๆ เนี่ย มันเป็นก้อนๆ กล้องไม่ยอมโฟกัส เดี๋ยว เนี่ยครับ มันเป็นก้อนๆ เดี๋ยวลองลูดดู อย่าได้เรื่องไว้นอเนี่ย มันก็มันอยู่นะ มันแล้วก็มี มันเห็นลายไม้ชัดขึ้น แล้วมันจะเยิ้มแบบนี้นานหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ครับ ในกล้องเห็นอยู่ ตรงนี้ทาแล้ว ตรงนี้ยังจะขาวๆอยู่ เดี๋ยวลองปล่อยไว้สักพักนึงก่อน ดูที่มันจะแห้งไหม เพราะว่าตอนนี้นิ้วรูดเนี่ย มันแผลบติดนิ้วเลย หลังจากที่รอมาสักพักหนึ่ง มันไม่แห้งนะครับ ไม่รู้ว่าผมรอช้าไปหรือเปล่านะ เอ้ย รอน้อยไปหรือเปล่า รอมือจับดูรูดมันก็ มีน้ำยาติดมือ ลื่นเลย อันนี้ผมเอาผ้าเช็ดไปหน่อยนึงแล้ว ไปรอบนึง แต่มันก็ยังมี ความเข้มอยู่ ความเข้มของสีไม้อะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สู้แลกเกอร์ไม่ได้ครับ แลกเกอร์นี่ลงแล้วเคลือบเงาวับ อันนี้ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ใครอยากลองก็ได้นะ ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เอามา ให้ชมกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ยาเคลือบไม้สูตรธรรมชาติ ทำมาจาก รังผึ้ง